สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Star Tarot ห้าสี่สี่ห้า นะคะวันหยุดสบายๆเนาะเราก็มาเช็คอุณหภูมิที่เราอาจจะต้องไปเจอในวีคถัดไปนะอะไรที่ควรระวังอะไรที่ควรจะตัดสินใจลงมือทำอะไรแบบนี้นะคะก็ให้ไพ่เป็นไกด์ไลน์อะไรแบบนี้ไปเนาะก็อาจจะแบบ สบายๆวันหยุดละกันนะคะไม่ต้องไปแบบซีเรียสอะไรมากมายนะคะก็จะเหมือนเดิมนะเดี๋ยวจะมีไพ่ให้เลือกสองกองแต่ว่าวันนี้ อืมจะให้แบบ เห็นว่าตอนที่เลือกไพ่นะคะว่าเออบางคนอาจจะแบบ เออ บางคนอาจจะแบบว่า เอออยากเห็นตอนเลือกไพ่จังเลยอยากได้อยากให้ใช้ไพ่หลายๆสำรับอะไรแบบนี้นะคะก็จะมาใช้กันเนอะแล้วก็เดี๋ยวให้เลือกนั่นแหละว่าเออคลิกกับ กองไหน นะคะลองเปลี่ยนบ้างเนอะก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกัน <laughs> ลองเปลี่ยนอะไรนะลองเปลี่ยนวิธีเลือกไพ่ดูบ้างอะไรบ้างนะคะก็อ่ามาเดี๋ยวมา ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะคะแล้วก็เลือก ฝั่งที่ดึงดูดที่สุด นะคะอืม หรือดึงดูดทั้งสองเลยเออไม่รู้สิบางทีก็มีนะอาจจะมีแบบเรียกว่าอะไรเหมือนคำแนะนำเนาะก็จะอยู่ในบางส่วนนะคะของของทั้งสองกองอะไรแบบนี้เออเนาะก็ลองลองดูแล้วกันนะคะไม่เป็นไรหรอกอืมรักพี่เสียดายน้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นไปได้นะคะ อืม รักพี่เสียดายน้อง เนาะก็ใช้หลายสำรับไม่มีอะไรมากนะคะแค่อยากจะใช้ให้คุ้ม เนอะ อ่ามีสำรับไหนอีกอืมก็ อันนี้อีกแล้วกันอืมให้มันได้อย่างนี้นะคะ มีเยอะก็ต้องแบบเออใช้เยอะเนาะถ้าเกิดว่าเออใครที่แบบ ขี้เกียจฟังเออขี้เกียจดูก็เดี๋ยวมีกดให้วาร์ปไปนะคะก็ดูในตรงช่อง description ก็ได้ค่ะก็สามารถวาร์ปไปได้เลยนะคะ อืมวาร์ปไปได้เลยเออได้แบบเออบางคนแบบเออตั้งสติ นะแล้วก็เอออัดคลิปเอ้ยหยุดคลิปไปแล้วนะแล้วก็อธิษฐานแล้วก็เลือก อ่ะโอเคประมาณนี้ก่อนนะคะ อ่ะมีให้เลือก เนอะเราจะให้ดูจาก อ่าให้ดูจากเบอร์ก็ได้นะคะมีเลขก็ใช้ให้คุ้มเนอะอืมมีไพ่สำหรับ ใหม่ ใช้หลายสำรับก็ตั้งสติแล้วก็อธิษฐานนะคะแล้วก็เลือกเลยนะโอเคนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะกองที่หนึ่งอ่าว่าอย่างไรเดี๋ยวเอาไพ่ไปข้างๆจะได้ไม่สับสนนะคะสำหรับคนกองที่หนึ่ง เนอะ อืมสำหรับคนกองที่หนึ่งนะคะในสัปดาห์ ที่จะถึงนี้นะคะใน อารมณ์ที่แบบ ช่วงเป็นเป็นช่วงเวลาที่คุณอาจจะได้พักผ่อนเนาะมีกิจกรรมผ่อนคลายนะคะอาจจะแบบเรียกว่าอะไรบางคนก็อาจจะอยู่ในช่วงที่แบบเริ่มที่จะหยุดยาวแล้วเนาะบางคนก็เเข้าวัดปฏิบัติธรรมใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะหรือว่าในช่วงเนี้ยคุณอาจจะ ไปเรียนรู้อะไรเพิ่มเติม นะคะที่จะทำให้คุณเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรนะมี skill เหมือนกับ up skill ขึ้นเปลี่ยนคุณเป็นคนใหม่ ที่ดีกว่าเดิมใน ปีถัดไปเอออะไรแบบนี้นะคะมันเหมือนกับว่ามันมีหลายๆอย่างเนาะที่คุณจะอยากจะปรับเปลี่ยนหรือแม้กระทั่งว่าการเปลี่ยนเอ่ออะไรนะการเปลี่ยน นิสัยเออหรือการทำความสะอาดบ้าน อ่าอยู่ดีคำนี้มันเข้ามาเนาะก็อย่างเช่นการทำความสะอาดบ้านนะต้อนรับ ปีใหม่อะไรแบบนี้เออมันเป็นสิ่งที่คุณอยากจะทำหรือบางทีก็ เป็นการฟื้นฟูกล่อมเกลาจิตใจช่วงนี้ก็แบบหลายๆคนก็จะเน้นในเรื่องของการบันเทิงอะไรแบบนี้ด้วยเนาะบางคนก็อาจจะแบบโอ๊ย เครียดจากงานมาทั้งปีแล้วเออนะก็ขอแบบปล่อยใจใจจอยสนุกสนานนะมันมี energy ที่แบบเหมือนกับ เอ่อช่วงเนี้ยมันไม่ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดใครแล้วก็ตอนเนี้ยคุณจะมีอารมณ์ที่สบายๆเออเหมือนกับอากาศมันเย็นขึ้นเนาะก็เลยแบบผ่อนคลายอืมไม่ค่อยเครียดนะช่วงนี้นะคะหรือหากจะมีเรื่องทุกข์ร้อนใจปัญหาต่างๆเนี่ยคุณก็สามารถที่จะเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะก็สามารถที่จะขจัดปัดเป่าไปได้อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็ดูแล้วเนี่ยมันเป็นอะไรที่ในวิคถัดไปอุณหภูมิสบายๆนะชีวิตแบบ อืมอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดเออเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแล้วคุณก็อาจจะมี plan เนี่ยจะไปเที่ยวจะไปไหนตอนไหนนะคะแล้วก็สิ่งที่แบบเออจะต้องไปเจอหรืออะไรแบบเนี้ยมันมันมีมันมีช่องทาง นะคะมันมีจุดหมายปลายทางตรงนั้นอยู่ เนาะหรือแม้กระทั่งว่าการที่คุณพักผ่อนอยู่กับบ้านอ่ะบางคนอาจจะไม่ได้เดินทางนะคะก็อาจจะแบบใช้เวลานี้นั่นแหละที่จะคุยกับตัวเองนะแล้วก็อาจจะมีการวางแผนชีวิต อืม ด้วยนะคะแล้วก็มันมีหลายๆอย่างตอนนี้ที่คุณอยากจะทำมันกระจัดกระจายอยู่นั่นแหละคุณก็อยากจะตกผลึกหรือใช้สติหรือว่าตั้งสมาธิกับมันมากขึ้นนะคะอะไรที่มันติดค้างอยู่ในใจคุณก็อยากจะเคลียร์อยากจะทำให้มันแบบจบสิ้นหรือให้มันไม่ค้างคาใจต่อกันหรืออะไรก็ตามเนี่ยปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานนะ สิ่งที่คุณไปดีลกับใครหรืออะไรก็ตามเนี่ยมันกำลังจะได้รับการ อ่าเคลียร์มันกำลังจะมีอะไรที่กระจ่างชัดเจนมากขึ้นนะคะแล้วก็แต่สุดท้ายแล้วมันก็ผลงานหรืออะไรก็ตามมันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่เราทำเนาะอะไรก็ตามที่เราทุ่มเทลงแรงลงใจไปแล้วอะมันก็โอเคละมันก็จะต้องได้ผลตามนั้นผลมันก็งอกเงยตามที่เห็นนั่นแหละเนาะเพียงแต่ว่าช่วงนี้คุณอาจจะคิดมากหรือว่าคิดกังวลในหลายๆเรื่องอยู่ นะคะมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยอาจจะแบบเออเขาเรียกอะไรมันเหมือนกับว่าคุณต้องตั้งสติ คุณต้องแบบเออ เหมือนกับทำตัวเองให้พร้อมอะพร้อมที่จะเปิดรับ อืมหรือแม้กระทั่งว่าบางทีอ่ะเออคุณนั่งนั่งอยู่คุณอาจจะไถ ช่องเออไปเจอคำตอบอะไรที่คุณค้างคาใจมานานแล้วก็ได้เนาะเรามองว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงที่คุณอารมณ์เย็นขึ้นคุณจะรู้สึกว่าคุณ โกรธน้อยลงหรือแม้กระทั่งว่าการให้อภัยต่อกันเนี่ยคุณจะทำได้ง่ายมากขึ้นคือจิตใจเยือกเย็นลงตามอากาศเนาะเอออันมันมันรู้สึกแบบนี้อะนะคะแล้วก็มัน เรียกว่าอะไรนะมันเหมือนกับว่าในช่วงนี้ถ้าใครที่แบบสุขภาพแย่นะคะก็เอ่ออาจจะการนอนเนาะระวังเรื่องการนอนที่แบบ นอนดึกเกินไปเอออาจจะเป็นไปได้ค่ะคุณเป็นคนที่แบบค่อนข้างจะคิดมากคิดเยอะนะคะก็พยายามที่แบบ เอองดทานกาแฟหลัง หลังเที่ยงอะไรแบบนี้เพราะว่าตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ พลังงานชีวิตของมันน่ะ half life ของมันน่ะมันจะยังอยู่ไปจนถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณอยากจะทานกาแฟคุณก็ทานช่วง ก่อน เนาะอาจจะสักสายๆก็ได้เก้าโมงสิบโมงอะไรแบบนี้เนาะบางคนอาจจะแบบมีมีอะไรนะติดกาแฟเออนะเราก็เป็น <laughs> แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้นี่แบบ เออมันนอน นอนดึกจังเลยเออช่วงที่เห็นเราปล่อยคลิปดึกๆอะไรแบบนี้บางทีแบบเฮ้ยนอนไม่หลับอัดคลิปดีกว่าจริงๆอ่ะโอ้คิดว่าจะจะปิดไฟนอนแล้วแต่ว่าเฮ้ยเป็นช่วงที่มารู้สึกว่าตัวเองนอนไม่หลับเหมือนกันอืมก็ลองดูค่ะนะคะพอปรับพฤติกรรมคือเอออยากอยากกินกาแฟตอนบ่ายคือแบบมันรู้สึกง่วงอะไรอย่างเงี้ยก็ลองปรับดูค่ะมันจะต้องมีการปรับปรุงฟื้นฟูนะแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย นะคะในเรื่องของความรักเนาะตอนนี้นะคะคนที่มีคู่เนาะก็จะเป็นช่วงเวลาที่ได้ดูแลกัน นะคะอ่าได้อ่าเหมือนกับว่าอะไรนะไปเที่ยวด้วยกันเออได้มีช่วงเวลาดีๆต่อกันก็เก็บช่วงเวลานี้เอาไว้นะคะให้แบบ เออรักษาช่วงเวลาดีๆกันเอาไว้เนาะเพราะว่าเออเวลาที่เราโกรธเขาหรือเวลาที่เรารู้สึกแย่หรืออะไรแบบเนี้ยจะได้นึกถึงว่าเฮ้ย นิดนึงเออจะได้อึบไว้นิดนึงว่าเออเวลาที่เราอยากจะโกรธเขามากๆแล้วอยากจะด่าเขาอะไรแบบเนี้ยเออมันจะได้เฮ้ยช่วงเวลาดีๆที่เราเคยมีนึกถึงข้อดีของเขานะคะส่วนคนที่ยังไม่มีคู่ก็รอไปก่อน เออเหมือนคุณชิลๆสบายๆมากกว่าเราว่านะเออประมาณนั้นหรืออาจจะไปมงไปมูนะขอให้เจอคนที่เออน่ารักคนที่ดีอะไรแบบนี้นะคะก็จริงๆแล้วก็อาจจะอยู่แถวๆนั้นนั่นแหละเอออาจจะเจอกันในอะไรนะอาจจะเจอกันอีตอนไปมูอะไรแบบนี้นะคะอ่ะมาไพ่จะแนะนำอะไรบ้างนะคะอืมไพ่อยากจะแนะนำอะไรนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่หนึ่งนะคะช่วงเวลาตอนนี้นะอืมจริงอยู่แล้วล่ะคุณก็รู้สึกว่าสบายอกสบายใจเนาะแล้วก็เหมือนกับไม่ไม่แคร์ไม่แคร์อะไรทั้งสิ้นน่ะ no สน no care นะคะคุณคิดว่าเอ่อช่วงช่วงเนี้ยมันเป็นอะไรที่สบายๆอยู่แล้วแหละเนาะแล้วก็เป็นช่วงที่เอ่อเก็บเกี่ยวสิ่งที่คุณทำไปมันกำลังผลิดอกออกผลนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ตั้งใจรอคอยต่อไปเนาะยังไม่รู้บางคนอาจจะรอคอยโบนัสรอคอยอะไรแบบนี้นะคะทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยสิ่งที่ไพ่แนะนำก็คือไม่ต้องทำอะไรแล้วค่ะก็ใช้ชีวิตยังไงก็เป็นอย่างนั้นอะไรจะเกิดก็ต้องเกิดช่างหัวมันอย่าได้แคร์เนอะอ่านะคะแล้วก็อ่ะสุดท้ายนะคะอืมถ้าบางคนนะคะที่รู้สึกว่าอึดอัดใจรู้สึกว่าเหมือนกับแบบหาทางออกไม่เจอนะคะก็อ่าอธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะบางทีเรานึกถึงอะไรอะนึกถึงเป็นเหมือนกับผ้ายันที่คุณบูชามาอะไรแบบเนี้ยเออเนาะบางทีหรืออาจจะเป็นเครื่องรางเครื่องรางสีแดงอะอืมเราไม่รู้หรอกนะว่ามันเป็นว่ามันเป็นเป็นเครื่องรางประเภทไหนเนาะเออก็ลองลองดูละกันนะคะหรือบางทีอยู่ในช่วงที่ไม่สบายใจอยู่ในช่วงที่รู้สึกเครียดรู้สึกอะไรแบบนี้น้ำหวานเฮลูบอยค่ะ <laughs> เออนะมัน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 คิดได้ยังไงเนี่ยเออประมาณนั้นแหละคือกินอะไรกินของหวานบ้างนะจะได้แบบเออรู้สึกดีขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งว่าการที่คุณออกมาจากกรอบความคิดเดิมๆออกมาจาก safe zone เดิมๆเนี่ยมันจะทำให้คุณมีประสบการณ์ในชีวิตที่มากขึ้นหรือการที่คุณกล้าที่จะออกมาจากจุดเก่าๆอะไรแบบเนี้ยมันจะทำให้ชีวิตคุณสดใสมากขึ้นเนาะไพ่เหมือนจะบอกว่าคุณอาจจะอยู่ที่เดิมมานานแล้วหรือบางคนก็เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านมาตลอดเลยนะคะอยากให้คุณออกไปเปิดหูเปิดตาการเปิดหูเปิดตาก็ไปเที่ยวไปอะไรแบบนี้อย่างที่บอกแหละการไปเที่ยวหรือไปรับ energy ที่แบบเออฉันพร้อมจะรับสิ่งใหม่ๆแล้วนะอ่าการไปเที่ยวนั่นคือการที่คุณอาจจะบอกกับจักรวาลหรือโลกนี้ได้ว่าเอ้ยฉันพร้อมแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันดีๆเนี่ยช่วยส่งมาให้ฉันได้เลยเออไม่ใช่ว่าแบบคุณอยากจะได้รับสิ่งดีๆแต่คุณก็ไม่ออกไปรับพลังงานหรือไม่ออกไปรับอะไรที่มันดีๆเลยเนาะก็อยากจะบอกประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะคะสำหรับคนในกองที่หนึ่งค่ะอ่ามาค่ะสำหรับคนที่เลือกกองที่สองนะคะมาลุ้นกันเนาะอืม คนที่เลือกกองที่สองนะ โอ้ใบแรกเปิดมานี้จะแบบ เช้าจตุโลกบาลเหมือนกันเลยเนาะ คือมีคนคุ้มครองเหมือนกันนั่นแหละ แต่นี้เดี๋ยวดู อื่นๆประกอบนะคะ ก็เหมือนกับช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใช้ความคิด หรือ บางทีคุณอาจจะกลายเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าเอ่อต้อง ลงมือทำหรือทำอะไรให้เป็นตัวอย่างสักสักเรื่องหนึ่ง อย่างเช่นใครไม่ทำฉันทำเอง ใครไม่เลือกที่จะเดินเส้นทางนี้ ฉันก็จะเลือกเอง นะคะ แล้วก็มันเหมือนกับว่ากว่าที่คุณจะได้อะไรมาตามแรงปรารถนา หรือว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยคุณจะต้องใช้ความพยายามความอดทนมากกว่าคนอื่น แล้วก็จะเป็นคนที่ เหมือนกับ กว่าจะได้มาต้องเสียสละอะไรหลายๆอย่าง เนาะ แต่ถึงขนาดนั้นน่ะ คุณก็ยินดีที่จะ เสียสละ อืม ไม่รู้เพราะอะไร เออ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า เอ้ย คุณรักที่จะทำเนาะ ส่วนใหญ่แล้วคนที่เลือกในกองนี้เนี่ยจะ จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบ แล้วก็อยู่กับมันได้นานๆนะคะ แล้วก็มันมี อ่า มันมีบางอย่างนะคะที่ เอ่อ อาจจะค้างคาอยู่ในใจ อาจจะแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันเหมือนกับสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจเนาะ ณ ตอนนี้คุณอาจจะต้องอยู่นิ่งๆก่อนนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้รับคำตอบ สิ่งที่มันคลุมเครือมันยังไม่ชัดเจนนะคะ มันจะแบบเรียกว่าเหมือนกับตอนนี้ก็ เอ่อ เราอาจจะอยากรู้อะไรสักอย่างนึง ช่วงเวลานี้ ตอนนี้มันอาจจะยังไม่ใช่ มันอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ ที่ดีพอเนาะ ที่จะรู้หรือว่าอะไรแบบนั้นนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่าสิ่งที่อาจจะเจอนะ คุณอาจจะไปเจอในช่วงอีกเจ็ดวันข้างหน้า นะคะ บางอย่างเนาะ เอ่อ บางอย่างที่อาจจะต้องใช้หัวใจมอง อย่าลืมพกสมองไปด้วยนะคะ คุณอาจจะตกหลุมรักใครก็ได้ง่ายๆสักคนหนึ่ง เออ ถ้าเป็นคนโสด <laughs> เออ นะคะ ถ้า สุขภาพ อันเนี้ยสุขภาพต้องระวังในเรื่องของ เอ่อ ปวดคอบ่าไหล่อะไรแบบเนี้ย เออ ปวดหัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ก็จะต่างจากคนในกองแรก คนในกองแรกก็จะเป็นพวกนอนไม่หลับ <laughs> นอนไม่หลับกระสับกระส่ายนะคะ แล้วก็ถ้าในคนที่มีคู่อยู่แล้วเนาะ ก็ เออ อยากจะให้ ลองแบบ ทำอะไรแปลกใหม่หรือพากันไปเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ ที่ไม่จำเจซ้ำๆเดิมๆอ่ะ ดูเหมือนกับว่าชีวิตคู่เนาะ หรือว่าคนที่มีคู่อยู่แล้วอะ ชีวิตดูจะมันจะแบบรูทีนเกินไปอะไรแบบนี้จนคุณคิดว่ามันเริ่มเบื่อแล้ว อืม อาจจะแบบได้มีแพลน อ่ะ เคย อ่ะ เสาร์อาทิตย์ไปกินข้าวแต่ร้านเดิมๆ ร้านเดิมๆ เปลี่ยนเส้นทางบ้าง เออ เคยไป อ่ะ ฝั่งตะวันออกก็เปลี่ยนไปเป็นฝั่งตะวันตกดูบ้างอะไรเงี้ยเคยไปแต่ ทิศเหนือก็เปลี่ยนไปเป็นทิศใต้บ้างอะไรแบบนี้นะคะหรือตั้งโต๊ะกินหมูกระทะอยู่หน้าบ้านอะไรเงี้ยเออนะคะอาจจะอยู่แบบไม่ติดบ้านบ้างอะไรสำหรับบางคู่นะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะคะก็อย่างที่บอกแหละคุณอาจจะตกหลุมรักใครง่ายๆแต่ก็ระวังนิดนึงนะคะเพราะว่ามันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ ที่จะใครจะมาชัดเจนด้วยอย่างที่เราบอกตอนแรกแหละอะไรก็ตามที่คุณอยากจะให้คำตอบอยู่ตอนเนี้ยมันจะยังไม่ไม่ไม่ได้เห็นผลหรือว่ามันจะยังไม่ได้ชัดเจนหรือแม้กระทั่งว่าเรื่องการงานที่คุณพยายามลงทุนลงแรงไปเนี่ยมันก็ยังไม่ได้ ไม่ได้สามารถที่จะ confirm หรือว่าการันตีได้ว่าทำไปแล้วมันจะออกดอกออกผลจริงไหมแต่คุณก็สู้สุดใจ นะคะเหมือนกับความรักในคนในกองนี้ก็ สู้สุดใจเหมือนกันถ้ารักนะเออแต่อาจจะแบบระวังนิดนึงอืมนะคะเบรกเบรกตัวเองไว้นิดนึงนะคะค่อนข้างจะใช้ใจไปเล่นเยอะเนาะเจ็บมาก็จะไม่คุ้มเอานะคะเป็นกำลังใจให้ <laughs> เออนะก็บางทีเพื่อนเตือนก็ฟังเพื่อนบ้างนะคะหรือแม้กระทั่งว่าการที่จะ ค้นหาหลักฐานค้นหาหลักฐานมาอีกแล้วมาได้ยังไงอาจจะต้องสืบประวัติก่อนค่ะว่าเอ้ยคนที่เข้ามาคุยอะไรแบบนี้ค่ะเขาเออ เขาเรียกอะไรมีอะไรซ่อนเร้นมีภาวะซ่อนเร้นอะไรอยู่หรือเปล่าหรือมาแค่ฉาบฉวยมาเพื่อหาผลประโยชน์อะไรแบบนี้เดี๋ยวนี้เยอะแยะมากมายนะคะอันนี้อาจจะอาจจะเป็นอะไรที่น่าเป็นห่วงแล้วก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะสำหรับกองที่สองเนาะอะไรที่แบบเออไพ่เตือนเราก็บอกแหละแต่ว่าอะไรที่มันดีอยู่แล้วก็ทำไปนะ อืมไพ่จะแนะนำอะไรนะคะอืมก็เหมือนที่เราพูดนั่นแหละไม่ว่าคุณจะเอ่อได้ยินได้ฟังอะไรนะคะก็อยากจะให้คุณคิดทบทวนเยอะๆนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจอะไรลงไปนะคะนั่งสมาธิทำใจให้สบายๆก่อนเนาะหรือบางทีถ้าเกิดเหตุการณ์จวนตัวคับขันไม่ต้องแสดงความคิดเห็นอะไรค่ะแกล้งตายไปเลย <laughs> เหมือนน้องหมาคนนี้นะคะก็เออนะแล้วบางทีอ่ะ คุณอาจจะยังรออยากจะเร่งเวลามันเร่งไม่ได้นะคะปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาตินะเดี๋ยวมันจะดีเองเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่ที่บอกว่ามีอะไรเสียเดี๋ยวดูใบสุดท้ายอ่ะโอเคสิ่งที่มันคลุมเครือจริงๆด้วยนะคะก็ อืมอยากได้คำตอบอะไรยังไม่ได้คำตอบแหละอาจจะรออีกเจ็ดวันข้างหน้ามาดูใหม่ก็ได้ <laughs> เออนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะบอกว่าหรือบางทีเนี่ยคุณอาจจะทำใจให้สบายค่ะเดินไปอาบแสงจันทร์บ้างอะไรบ้างนะวันวันนี้วันพระใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะเหมือนเมื่อกี้ดูปฏิทินถ้าไม่ได้ดูผิดเดือนนะวันนี้คือวันวันนี้คือวันพระ เออนะคะคือมีอะไรนะมีปัญหากับปฏิทินชอบดูผิดเดือนอืมนะคะ เนี่ยเอออาจจะไปอาบแสงจันทร์ขอพรจากพระจันทร์อะไรแบบนี้นะคะก็ได้เหมือนกันหรือจะกินขนมไหว้พระจันทร์ก็ได้อะถ้าคิดว่าได้ได้ก็ได้แหละอืมนะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคนกองที่สองนะคะก็ไม่มีอะไรมากนะก็สั้นๆง่ายๆนะคะใช้ชีวิตให้มัน ง่ายๆเนาะบางทีก็ช่างหัวมันแบบคนกองที่หนึ่งบ้างก็ดีนะคะส่วนใหญ่แล้วก็สบายๆพลังงาน energy แต่ก็จะเป็นในเรื่องของ น่าจะเป็นคนที่หวั่นไหวหวั่นไหวง่ายอันนี้กองเนี้ยเป็นห่วงนิดนึงนะคะยังไงก็เออนะ ยังไงก็แบบอะไรนะเบรกใจตัวเองไว้นิดนึงแค่นั้นแหละนะคะประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะคิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนาค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณและสวัสดีค่ะ